ร้านอาหารในพื้นที่นะโดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่เขาก็มีการงดไม่ให้กินในร้านค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดคลัสเตอร์ไหมนะคะหลังจากยอดผู้ติดเชื้อรายวันของจังหวัดสงขลาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนบวกกับประชาชนระมัดระวังป้องกันกันน้อยลงนะคะก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ร้านอาหารบริเวณหน้าสโมสรขายเสนาณรงค์ปรับเปลี่ยนการให้บริการค่ะจากเดิมเนี่ยเขาให้กินในร้านได้แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบเทคเอาท์เวย์หรือว่าซื้อรอบบ้านเท่านั้นค่ะผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปยังร้านเป็ดย่างหมูกรอบหรือว่าคนในพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าเป็ดย่างหน้าค่ายก็พบว่าทางร้านเนี่ยมีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนี่แหละค่ะอย่างที่เห็นชายแผงกันพลาสติกคลุมรอบๆหน้าร้านเพื่อป้องกันเชื้อโรคแล้วก็มีป้ายเตือนให้ใส่หน้ากากอนามัยก็เจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างขณะใช้บริการไว้อย่างชัดเจนค่ะ
นางสมจิตแท่นแก้วเจ้าของร้านเป็ดย่างหมูกรอบเปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็ได้ทำตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดค่ะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยมีสายพันธุ์โอมิครอนระบาดซึ่งติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็แพร่เชื้อได้เร็วจึงงดให้บริการแบบนั่งทานในร้านไปก่อนค่ะขายแบบเสิร์ฟกลับเท่านั้นในส่วนของพนักงานร้านเองก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาถึงแม้ว่ายอดขายจะลดลงจากเดิมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ยังพออยู่ได้เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทางตนเองครอบครัวรวมไปถึงลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่เขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจำหน่ายนะคะการขายอาหารไม่ให้กินในร้าน
อืม ค่ะ อืม
ก็คือให้ซื้อรอบบ้านเท่านั้นแล้วก็มีแผงพลาสติกกั้นบริเวณรอบร้านเลยนะคะเพื่อจะป้องกันเชื้อโรคเวลาเหมือนกับสั่งอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะแบบต้องเสียงดังมังนะคะก็ฟังเสียงของ
อืม ค่ะ
ให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวค่ะ
เจ้าของร้านแล้วค่ะ
ก็ อย่างเช่นว่าซื้อกลับเนี่ยเราจะมีแอลกอฮอล์ให้เขาล้างมือ ทั้งตัวเองเวลารับเงินทอนมาก็ใช้แอลกอฮอล์พ่น แผงกั้นนี่ทำมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยแหละค่ะ ปีแรกนั้นยังมีเปิดให้นั่ง แล้วพอเริ่มเข้าระบาดรอบสองนั่นก็คือปิดเลย ลูกค้าประจำค่ะ ขาจรก็มีบ้าง ถ้าถามว่าอยู่ได้ไหม ก็อาการหนักนะ หนักมากเลย เพราะมันหายไปกว่าครึ่งอ่ะ แต่ ก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้ ปรับตัวใช้คำง่ายๆว่าคือต้องปรับตัวให้ได้ แบบนั้นนะคะ เข้าใจเลยว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเราเนี่ย การที่ว่ายอดขายหายไปมากกว่าห้าสิบเนี่ย มันอยู่ยากนะ